ฝากวิเคราะห์เหรียญ Yooshiba inu หน่อยครับพี่คุณวูฟฟี่นะครับ Yooshiba inu คืออะไร ไม่รู้เลยทีเดียวเชียวเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ในส่วน Yooshiba inu เหรียญหมาอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเคยดูป่าวะตัวนี้ อ๋อไม่เคยดู หมาเขียวหมาเขียว มีมนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเกี่ยวกับการทำ Play2Earn นะครับผม NFT Game โทเค็นนี้จะสร้างรูปแบบ character ของ NFT ขึ้นมา แล้วก็ใช้มันในการหารายได้จากตัวการเล่นเกมนะครับผม ซึ่งมีโอกาสที่ในอนาคตจะมี staking stake นะครับผม NFT Marketplace แล้วก็ Decentralized Exchange นะครับผม ซึ่งเราก็เห็นเป็นรูปแบบปกติทั่วไป สำหรับหลายคนจะมองว่าเฮ้ยวิธีการมันเป็นยังไงนะครับผมการที่เราจะซื้อนะใน PancakeSwap แล้วก็กด buy PancakeSwap เนี่ยแหละครับปกติ แล้วมันก็จะมีขึ้นมานะ ซึ่งมันก็มีคำเตือนเสมอนะครับผมว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในการซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณนะครับผมบางทีอาจจะไม่มีการซื้อกลับมานะครับโทเค็นนั้นๆนะครับผมให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะจ๊ะ จากนั้นก็กด understand กด import ได้เลยนะครับผมเพื่อการซื้อนะครับผมซึ่งผมไม่ซื้อตัวนี้นะ ในดู tokenomics กันนะครับผม tokenomics auto liquidity นะครับ 5% holder reward คือเก็บไว้ก็ได้ 2%นะครับจากการซื้อขายที่เกิดขึ้น ใน tokenomics นะครับในสังคมโทเค็นนะ Marketing Wallet การตลาด 3%นะครับผมแล้วก็ burn 50%นะ เรื่อง burn 50%มันเป็นเรื่องที่แบบผมมองว่ามันเฉยชาแล้วนะ ปัจจุบันนี้ค่อนข้างเฉยชา มูลค่าตลาดค่อนข้างน้อยว่ะ มี pump and dump ด้วย ไอ้ มี pump and dump แบบทีๆเลยนะเนี่ยหนึ่งสองขึ้นเป็นแบบไอ้นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผมแน่นอนที่สุดยังไม่ผ่าน audit นะ อะไรที่ไม่ผ่าน audit ผมไม่ค่อยแนะนำอ่ะสำหรับตัวผมนะเฉยๆกับมันมากเลย burn 57โอ้ burn 57%ไปแล้ว มีล็อก wallet ไว้ 5%แล้วก็ Pancake Swap 2%ถือว่าน้อยนะครับผม ผู้พัฒนา Deployer มี2มีเปอร์เซ็นต์กว่าๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเขาส่งต่อไปไหนกันบ้างนะ เราสามารถเข้าไปดูได้นะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เราเข้าไปดูได้เกือบทั้งหมดแหละ มันไม่มีอะไรยุ่งยากนั้นด้วย อันนี้มีโอนไป มี burn address ไปแล้ว Pancake Swap อันนี้คืออะไรวะ Yoshiba Token ขอเข้าไปดูหน่อย แล้วก็มีแบ่งเหรียญไปหนึ่งสองสามสี่กระเป๋า เราดูแค่คร่าวๆนะครับผมจะไม่เจาะลึกเข้าไปนะ เพราะว่าบางเหรียญมันยังดูไม่ค่อยมีอนาคตสักเท่าไหร่ นี่เข้าไปในกระเป๋านี้ กระจายเหรียญเข้าไปในPancake Swap นะครับผม นี่กระจายออกเหรียญเหลือเท่าไหร่ หนึ่งสองสาม กระจายออกเท่ากันซะด้วย แล้วก็มีส่วนกระจายออกบางส่วนนะครับ ดูคร่าวๆก่อนครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆอันนี้ไม่ได้เจาะลึกเท่าไหร่นะเพราะถ้าเจาะลึกก็จะค่อยๆไล่ดูไปทีละอันทีละอันเลย เขาเก็บเหรียญไว้กับตัวเองพอสมควรนะครับผมสำหรับผู้พัฒนานะ ราคาตอนนี้กับราคาเหรียญเนี่ยไม่ได้สมเหตุสมผลกันเลยนะครับผมถ้า เกิดเขาเทขายเหรียญออกจาก deployer นะ มูลค่าตลาดก็จะจบลงทันทีครับผมไม่ได้มีอะไรรับประกันสำหรับตัวคุณนะว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเขาจะไม่ดึงออกนะ โครงสร้างของเหรียญที่สร้างขึ้นมานะครับผมมันค่อนข้างที่จะสร้างง่ายนะสำหรับผมบอกงี้นะทุกๆคลิปนะสร้างง่ายทุกคลิปนะครับผม และถึงมองว่าตัวเหรียญจะเป็นอันนี้มาดูคอมเมนต์กันนะ โทเค็นนะมันสร้างกันง่ายนะครับผม ไม่มีคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์นะครับผมตัดทิ้งไป สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาซื้อนะครับผม เน้นย้ำกับตัวเองไว้เสมอนะว่ามีการ ปั่นเหรียญขึ้นพอสมควรนะดันเหรียญดันยอดเหรียญนะครับผมแล้วก็เทขายเหรียญพอสมควรนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาซื้อก็พยายามดูให้ดีนะครับผมแล้วก็อุปทานในการซื้อเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เขาใช้กี่เปอร์เซ็นต์ในการแลกป่ะ10% correlate ใน hyper differential token high correlate อาจจะต้องใช้ถึง 15% ในการแลกนะครับผม เผื่อไว้นะเผื่อไว้ มี stake ด้วยนะครับผมคือหลายคนมองนะว่าอย่าเพิ่งรีบมองไอตัวนี้ก่อนนะหลายคนไปมองว่าเอ้ย coming soon มันจะมาแล้วเว้ยน่าสนใจเว้ย คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าเฮ้ย audit ยังไม่ผ่านเลยคุณจะรีบซื้อมาไปขนาดนั้นทำไมล่ะ เดี๋ยวมาดูไอ้นี่กันนะ เราดู case study นะครับผมของชิบะนะ Shiba inu นะครับผม Shiba inu อ่ะมันผ่านเกณฑ์นะสำหรับใครที่หลายคนแบบมองว่าเฮ้ยมันไม่ผ่านเกณฑ์อะไรหรอก ผ่านเกณฑ์ครบทุกองค์ประกอบนะครับผม นี่เขาเรียกว่าเหรียญคุณภาพนะเว้ยเฮ้ย คือคุณเข้าไปดูแล้วคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้ามันมีเหรียญคุณภาพอ่ะแล้วแบบว่าคุณไม่เก็บสะสมเหรียญคุณภาพไว้คุณไปเก็บเหรียญสะสมเหรียญกากๆเนี่ย คือผมก็ไม่รู้ผมจะพูดยังไงกับคุณแล้วล่ะนะ ผมคงจะไปอ้อนวอนกับพระอินทร์ได้อย่างเดียวนะครับผมแต่เราก็ยังแบบเราก็ต้องแบบคิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับผม ว่าเอ้ยตัว มันจะเกิดขึ้นมาในอนาคตซึ่งเราก็มองกันไกลๆแล้วนะครับผมตอนนี้มี risk ผ่านอะไรบ้าง One Tech Audit ผ่านซึ่ง ขั้นต้นอ่ะมัน ไม่น่าสนใจขนาดนั้นหรอก Audit ที่มันไม่ได้บางทีคุณภาพของมันเป็นแค่ขั้นต้นมันไม่ได้แบบ Audit ที่ผ่านแบบ Certic Audit หรือผ่านพวกไอตัวแข็งๆหลายๆตัวอย่างเงี้ยไม่ค่อยน่าสนใจขนาดนั้นนะ list ใน centralized นะครับ exchange ก็ SEC อาจจะต้องดูก่อนว่ามันจะเข้าอันไหนบ้าง Launch Stake Platform คือ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าบางครั้งอ่ะคนที่เข้าไปซื้ออ่ะ เข้าไปซื้อเพราะว่าเหรียญราคาถูกนะ แต่คุณต้องดูหลายๆปัจจัยด้วยไม่ใช่ว่าดูเหรียญราคาถูก สมมุติว่าคุณดูน่ะเหรียญราคาถูกนะแต่มูลค่าตลาดมันมีอยู่ 400,000 กว่าล้านอย่างเงี้ย โยชิอย่างเงี้ยโยชิขนาดดูเป็นเหรียญกากๆนะ เขายังพยายามทำให้ตัวเองผ่านนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านเต็มร้อยนะเราก็ต้องพยายามดูว่าเฮ้ยมันจะผ่านเมื่อไหร่วะ คือถ้าเรามันผ่านแบบเต็ม 100% นะครับผมเราก็จะสามารถดูได้ว่าเฮ้ยมีความปลอดภัยมากกว่าเดิมหรือเปล่านะแต่ความปลอดภัยของโยชิก็ค่อนข้างเยอะแหละถ้าไม่มีนักพัฒนาแบบ เทขายเหรียญ แบบไร้เยื่อใยไปนะครับผมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรไปนะผมว่านะครับ สำหรับใครที่เข้าไปดูนะแล้วมุ่งหวังใน NFT Marketplace นะครับผมหรือมุ่งหวังในตัว Start Development หรือพวก Partnership ต่างๆนะคุณต้องรอไปถึงอาจจะต้องรอไปถึงกลางปีหน้าหรือปีหน้าเลยนะครับผมเพราะว่าเฟสที่เขาบอกเนี่ยเราไม่ได้มองเขาไม่ได้บอกถึงไตรมาสที่จะเกิดขึ้นนะโอกาสที่เขาเขียนไว้คร่าวๆแบบรวมๆเนี่ยอาจจะเป็นปีหน้าหรือปลายปีหน้าเลยนะถึงเราอาจจะได้เห็นพวกแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะลงทุนตัวนี้ผมบอกเลยว่ายาวครับผม ยาวในความหมายคือคุณอาจจะไม่ได้เงินกลับมาในระยะยาวเลยนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับผมสรุปคร่าวๆนะ